สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับช่องโซเฟียมาแล้ว channel อีกแล้วนะคะ วางมาแล้วค่ะ รายงานตัวแล้วนะคะทุกคนมาแล้วนะคะ โอเค ช่วงแรกของวากันเลยนะคะที่กับช่วงอะไรเอ่ย เมาส์มอยจ้า จ้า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  <laughs> อ่ะโอเคค่ะ วันนี้เราก็มีในส่วนของอ่าสิ่งดีๆมาฝากเกี่ยวกับเส้นผมแล้วกันนะคะ จะบอกว่าอันนี้ก็คือเป็นอ่าเป็นของแบบ ของไทยเราเลยนะคะ นั่นก็ได้แก่อะไรคะ มะกรูดกรูดนั่นเองนะคะ มะกรูดเนี่ยเขาบอกว่าในส่วนของตัวนี้สามารถทำให้อ่ามีมีประโยชน์นะคะ ต่อความงามต่างๆแล้วใช่ไหมคะ และยังมีประโยชน์ต่อเส้นผมของเราด้วยนะคะ เขาบอกว่ามะกรูดนะคะ มีคุณสมบัติต่อต้านสารอนุมูลอิสระนะคะ แล้วก็ช่วยปกป้องเส้นผมเนี่ยจากมลภาวะแสงแดดความร้อนนะคะ แล้วก็ตัวมะกรูดนะคะ มันช่วยชะลอความเสื่อมของเซลล์รากผมของเราด้วยนะคะ แล้วก็ทำให้รากผมมีความแข็งแรงด้วยนะคะ แล้วก็ให้ผมนุ่มสลวยเงางามด้วยนะคะ แล้วกำจัดพวกแบบว่าเชื้อแบคทีเรียตามแบบว่าที่เป็นแบบ หนังหัวของเราอะไรเงี้ยด้วยนะคะ แล้วก็ป้องกันการเติบโตของเชื้อแบคทีเรียด้วยนะคะ แล้วก็เขาบอกว่าบางคนเป็นรังแคทุกคนใช้มะกรูดไปอ่ะก็หายเลยทุกคนอ่ะใช้ดีนะคะมะกรูดมะกรูดของไทยเราเลยนะคะ ตัวนี้แล้วก็บอกว่ามันช่วยปรับมะกรูดนะคะ ช่วยปรับสมดุลของเส้นผมหนังศีรษะของเราให้มีความแข็งแรงมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ ของใกล้ตัวในครัวเรือนอ่ะประโยชน์ต่อเราก็คือเส้นผมของเราเองนะคะ สามารถใช้ได้เลยนะคะ ทุกอาทิตย์เลยถ้าเราอยากทำก็ทำทำได้เลยนะคะ หาซื้อง่ายด้วยค่ะ มะกรูดของไทยนะจ๊ะ โอเคค่ะ ช่วงที่สองของวาได้แก่ช่วงอะไรคะ รีวิวรีวิวรีวิวแล้วนะคะ วันนี้วาก็มีแบรนด์ของคนไทยอีกแล้วนะคะ เป็นความภาคภูมิใจของคนไทยค่ะ แบรนด์ตัวนี้นะคะก็คือว่าเป็นเครือของทางของโรงพยาบาลเลยนะคะเอาแบบถ้าเราพูดชื่อไปทุกคนต้องรู้จักแล้วแบบ คือแบรนด์เนี้ยเขามีแบบว่าตอนนี้เขาเริ่มมีส่วนของแบบเกี่ยวกับเส้นผมแล้วนะ แล้วก็มีอะไรกับผิวหน้าแล้วผิวกายใช้ได้ด้วยนะคะ นั่นก็ได้แก่จ้าดามนี่เลยทุกคนก็เห็นไหมแบรนด์นี้เลยนะคะ เขาเรียกว่าเป็นศิริราช Moisture Rich Cream นะคะ อันนี้เป็นครีม moisture บำรุงผิวนะคะ ต้องบอกก่อนว่าตอนนี้ท้องตลาดเราคือแบบมี moisture หลายแบรนด์หลายผลิตภัณฑ์คือหลายยี่ห้อมาก มีทั้งราคา high คือสูงหรือว่าราคาที่แบบว่ากลางๆ คือแบบจับต้องได้นะคะ บอกก่อนตัวนี้นะคะคือเป็นผลิตภัณฑ์แบรนด์ของใต้ของอ่าเป็นของแบรนด์ที่ทำจากโรงพยาบาลศิริราชเลยนะคะ ตัวนี้คือแบบว่าซื้อมาจะประมาณก็คือครึ่งเดือนแล้วอะค่ะ ประมาณนั้นนะครึ่งสิบห้าวันละ เนื่องจากว่าตอนนี้มันอากาศเย็นๆเนาะบอกว่าครีมบำรุงนี่เป็น moisture นะคะบำรุงได้ทั้งผิวหน้าแล้วก็ผิวกายของเรานะคะว่าทาทั้งหน้าแล้วก็คอเลยทุกคนบางทีว่าทาหัวเข่าด้วยนะ <laughs> มันก็ช่วยได้มันบอกเลยว่าบำรุงทั้งผิวหน้าแล้วก็ผิวกายอันนี้เนี่ยเหมาะกับทุกสภาพผิวหน้าเลยใช้ได้หมดนะคะอย่างเช่นคนที่แบบว่าแพ้ง่ายชอบมีผดมีผื่นขึ้นตามหน้าทุกคนอันนี้คือช่วยได้ใช้ปั๊บคือเช้ามาผื่นยุบนะทุกคนแล้วก็หน้าชุ่มชื้นขึ้น เมื่อสักครู่นี้นะคะก็คือว่ามันช่วยให้ในผิวหน้าของเรามีความชุ่มชื่นผิวด้วยนะคะแล้วก็ใช้ไปนานเป็นความกระจ่างใสของผิวหน้าด้วยนะคะแล้วก็ผิวหน้ามีความชุ่มชื้นมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็คนที่ผิวไม่ค่อยแข็งแรงนะคะแพ้ใช้แล้วก็แพ้แพ้แพ้อะไรเงี้ยถ้าผิวหน้าคือมีความแข็งแรงมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ skin barrier มีความแข็งแรงนะคะแล้วก็จะบอกว่าคุณที่เป็นสิวผดผื่นบ่อยๆนะคะที่บอกว่าโดนความร้อนแพ้นงแพ้น้ำอะไรเงี้ยใช้ตัวนี้ปั๊บดีขึ้นลดลงนะคะก็แบบมีมีรีวิวแบรนด์ตัวนี้คือเยอะมากเลยนะตอนแรกว่าก็เอ๊ะอันนี้คือแบรนด์อะไรอะก็เห็นเขาแบบตามกับตามต่อต่อตาม YouTube อะไรเงี้ยก็แบบเออเฮ้ยของโรงพยาบาลศิริราชจะบอกว่าแบรนด์ที่เป็นของโรงพยาบาลอะคือมีความสบายใจนะคือแบบรู้เชื่อเลยว่าแบบมันปลอดภัยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะอันนี้เขาเคลมมาเลยว่าเด็กใช้ได้คนท้องใช้ได้ทุกคน work นะแล้วก็ราคาไม่แรงอ่ะบอกราคาก่อนละกันว่าสั่งทาง Shopee มาหนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาทนะคะอันนี้มีขนาดอยู่ที่ประมาณเก้าสิบกรัม นะจ๊ะทุกคนเป็นวิตามิน อี ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็บอกอย่างนี้เลยนะคะเคมาเป็นวิตามินซี ห้าเปอร์เซ็นต์ ของศิริราชนะคะเขาบอก intensive nourishing your skin นะบอกเลยว่าอันนี้คือแบบดีมากแล้วก็ใช้ดี เขาบอกว่ามีแอน antioxidant ก็คือว่าป้องกันสารอนุมูลอิสระด้วยนะคะ มีวิตามิน อี ผิวหน้าชุ่มชื้นขึ้น แล้วก็ผิวหน้าเรียบเนียนมากยิ่งขึ้น ผิวหน้าก็ค่อยกระจ่างใสด้วยนะคะ ใช้ดีมาก เดี๋ยวเราจะมาดูเนื้อของครีม moisture นี้เขากำลังเป็นยังไงนะคะ ว่าใช้แบบโอเคอะเนื้อสัมผัสเขานะทุกคนเป็นสีขาวแบบนี้ นี่ทุกคน นี่ อ่ะ ดูก่อนนะ เป็นเนื้อสีขาวแบบนี้ทุกคน แล้วก็มีความนุ่ม เนื้อเขามีความนุ่มมากทุกคน แล้วก็แบบเกลี่ยง่ายมาก แล้วแบบนุ่ม แล้วก็แบบมีความแบบว่าหอมอ่อนๆทุกคน แล้วแบบเนี่ยเกลี่ยง่าย แล้วก็แบบมันนุ่มแบบเป็นครีมมี่แบบใช้ดีมากนะคะทุกคน แล้วแบบว่าทาทุกคืนแล้วแล้วว่าก็ทาตอนเช้าก่อนแต่งหน้าด้วยนะ ก็จะก็ติดทนดีด้วย แล้วก็ว่าใช้ก่อนนอนด้วยนะคะ สามารถร่วมใช้กับ product อื่นๆได้นะคะทุกคน นี่คือแบบเด็กใช้ได้ คนตั้งท้อง คนท้องใช้ได้ ไม่ต้องกลัวเลยนะคะ นี่คือทางแบรนด์เขาเคลมมาเลยนะคะ แล้วก็แบบใช้ดีมาก เดี๋ยวว่าจะมาทาที่ใบหน้าให้ดูเลยนะคะ ว่าใช้ทุกวันนะทุกคนเนี่ยว่าก็ทาลงไปว่าจะเป็นในส่วนของโซนจมูกตรงนี้นะคะคางเคิร์ฟว่าก็ทาหมดเลยนะคะทั้งผิวหน้ามีความแข็งแรงด้วยนะคะทุกคนอะไรอย่างเงี้ยบางคนแบบว่าแบบเอ่อผิวผดผื่นขึ้นง่ายอะไรเงี้ยใช้ product อื่นแล้วก็แพ้แพ้แพ้มาผิวไม่แข็งแรงใช่ไหมว่าจะบอกว่าตัวนี้คือแบบใช้เพื่อทุกคนให้ผิวหน้าเนี่ยเรามีความแข็งแรงมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะทุกคน อายุเท่าไหร่ก็ใช้ได้ เหมาะกับทุกสภาพผิวหน้าเลย ผิวมัน ผิวแพ้ง่าย ผิวขาดน้ำ ผิวผสม ผิวแห้งใช้ได้ และยิ่งตอนนี้ทุกคนอากาศเย็นนะคะ ก็คือกรุงเทพหรือว่าต่างจังหวัดเนี่ยคือแบบก็อากาศเย็นใช่ไหมคะทุกคนก็แบบหน้าบางคนก็เริ่มแห้งเริ่มเป็นขุยใช่ไหมทุกคน นี่เลยแนะนำตัวนี้คือเพิ่มความชุ่มชื่นให้กับผิวนะคะ แล้วก็ราคาไม่แรง จับต้องได้เป็นแบรนด์ไทยเราเองนะคะทำจากแพทย์เนี่ยจากโรงพยาบาลศิริราชทุกคนโรงพยาบาลเขาดังด้วยนะคะ แล้วก็แบรนด์เขาก็แบบตอนนี้เขาก็เริ่มแบบว่ามีแบรนด์ส่งของเป็นแบบเกี่ยวกับเรื่องผมก็มีนะอ่าแล้วก็ในส่วนของที่เนี่ยเป็นที่มาซื้อมาเป็นนี่เลย moisturizer ครีมตัวนี้ก็ใช้ดีมากเห็นไหมทาปั๊บหน้ามีความชุ่มชื่นของผิวหน้าขึ้นมาเลยหน้าเห็นไหมหน้าชุ่มชื่นขึ้นมาทุกคนแบบไหมปึ๊บปึ๊บปึ๊บหน้าชุ่มชื่นเลยนะคะ แล้วก็แบบอยากให้ใช้ของแบรนด์ไทยนะกันเนาะแบบว่าเราก็มีความภูมิใจว่าเฮ้ยแบรนด์ไทยเราโอเคแล้วก็แบบสู้ต่างประเทศได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็อันเนี้ยราคาไม่แรงจับต้องได้นะคะจะสั่งซื้อ Shopee ต่อต่ออะไรก็ว่าไปหรือว่าทางเพจของทางนี่ศิริราชแล้วก็ว่าไปนะจ๊ะตัวนี้คือแบบหาซื้อง่ายราคาไม่แรงจับต้องได้ประโยชน์ดีเวอร์นะคะทุกคนเราใช้ดูนะหาซื้อตามกันละกันนะคะอ่ะวิตามิน อี ห้าเปอร์เซ็นต์ เลยทุกคนนี่เป็นแบบเป็นกล่องนะนี่คือตัวของ product เขาใช่ไหมแล้วกล่องเขาก็ทำมาสีขาวๆนี่แหละนี่น่ารักด้วยนะคะ ก็คือว่าใช้มาครึ่งเดือนแล้วคือใช้ดีมากนะคะตัวนี้แล้วก็เผื่อก็ให้ลูกสาวก็ใช้ด้วยเหมือนกันนะคะ คือมันทาผิวได้ด้วยนะคะทาลำคอทาผิวกายอะไรก็ว่าไปผิวหน้าคือยิ่งดีเวอร์เลยนะคะตัวนี้คือแนะนำแล้วกันนะคะ ไม่ต้องกลัวแพ้นะคะ คนท้องใช้ได้เด็กใช้ได้ค่ะทุกคนนะจ๊ะประมาณนี้นะจ๊ะขอบคุณทุกกำลังใจทุกคนติดตามในช่องของวาด้วยนะคะโอเคคลิปหน้าจะมีอะไรมารีวิวนะคะ ก็ตามอีกคลิปอีกทีคลิปหน้าแล้วกันนะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ตรงนี้ด้วยนะคะ วันนี้วาต้องไปก่อนนะคะ ทุกคนนะซัมอะไรกุมค่ะ สวัสดีค่ะ คิดถึงเด้อ <laughs> อ่ะโอเคศิริราช moisture Rich Cream